นี่ไงเรียบร้อย อืม อืม อืม
มาถึง อี พี สอง กันแล้วนะครับ กับ Tarlartan X ช่องเปิดหมายปีสองพันยี่สิบห้าทริปนี้เรามาลุยถึงบ้านคาจังหวัดราชบุรี
ลุยได้ครับผมลุยได้ ตีเรียบขอบ
การมาในครั้งนี้แทนมีเป้าหมายเดียวคือปลาสนาก หรือที่เรียกกันว่าแซลมอนน้ำจืดนั่นเองมันเป็นปลาน้ำจืดในวงปลาตะเพียน
อยู่แล้วสนาตรงนี้ เอามุมนู้นอีกมุมแล้วกัน
ลำตัวยาวหัวแหลมมีเกล็ดสีเงินแวววาวสวย
เฮ้ยโดนนะสุดยอด มีคนโดน มีคนโดน มีคนโดนอีกแล้ว มีคนโดน มีคนโดนโอ้โหวันนี้เขามากับดวงโอ้ยโดนสนาก
ใครที่เคยสู้กับมันจะรู้เลยว่าปลาชนิดนี้แรงไม่ธรรมดาถึงตัวไม่ใหญ่มาก แต่พอมันกัดทีนี่มีสะดุ้ง
ปิดปิด ไซดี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  เย้ เอ้ยมาถึงโดนดวงของเขามาก็ดวงจริงคนนี้เว้ย โอ้สวยงาม นี่แหละ สวยงาม
สนากนะครับผม
นะบ้านคา
สนากราชบุรี สนากบ้านคาป่าเดี๋ยวเราปล่อยน้องไปดีกว่า
โอเค หน้าออกแต้มแล้วด้วยสวยเลย
ถึงผมจะทำภารกิจเสร็จแล้ว แต่ที่สำคัญบรรยากาศแบบนี้ริมน้ำ
ยอดคนนี้
ลมพัด เสียงธรรมชาติ แถมได้เพื่อนร่วมทริปที่มีพลังบวกแบบนี้
เขามากับความหมาน
มันทำให้การตกปลาของผมมีความหมายมากกว่าที่คิด
สวยงา มแล้ว
ขอบคุณมากครับคุณ
สุดยอด สุดยอด แล้วมากันนะดินสบายแน่นอน
โอ้โห
แล้วสบายแน่นอน ใจเย็นนะใจเย็น หมายสวยโยเฮ้ยเรียบร้อย อืม อืม อืม
มิตรภาพของคนสองคนจากคนที่ไม่เคยรู้จักกันกลายมาเป็นเพื่อนร่วมทาง
ซ่าไปหน่อย ซ่า สวยงาม
หัวเราะด้วยกัน เหนื่อยด้วยกัน ลุยไปด้วยกัน และนี่แหละครับ ความหมายที่แท้จริงของการตกปลาของผม นี่คือการเดินทางในอี
ตรงนี้ดิ อ่า
พี สอง เรื่องราวอาจจะจบตรงนี้ แต่ความทรงจำจะอยู่ต่อไปอีกนาน
ยอด วันนี้กลับบ้านได้ทั้งคู่
สบายสบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดหัวใจ คอมเมนต์ และกดติดตามพวกเราทั้งคู่ แล้วผมจะพาไปเจอเรื่องราวใหม่ๆในทริปหน้าแน่นอนครับ ขอบคุณนะครับ